กติคุณชุลีพรน่ะเป็นคนละเอียดมาก
โอ้ ไม่รู้ได้เปล่า
แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงปล่อยให้โดนโกงไปได้ก็ไม่รู้
สวัสดีค่ะ
สงสัยเป็นเพราะว่าความไว้ใจแหละมั้งคะ
วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม
แล้วมีใครร่วมมือกับผู้จัดการคนเก่าอีกไหมอะคะพี่
2566 พ่อกับแม่วันนี้ไปโรงพยาบาลมาหมอนัดพ่อจ้า
เราจะอยากรู้ไปทำไมเยอะแยะ สงสัยเกินเบอร์ไปแล้วนะ
แล้วก็ซื้อข้าวผัดปูมา จากร้านเรือนแพ
หัวหน้าโทรมาค่ะนี่ขอไปรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ
ที่พ่อชอบกินแม่ชอบกิน แล้วเย็นนี้พี่สาวคนที่สองก็
พี่อย่าลืมกินนะคะ อร่อยมากเลยนะคะเนี่ยจ้า
นึ่งปลาให้อีกนะคะ มื้อเย็นก็เลยมีข้าวผัดปูกับ
ว่าไงจ้า
ปลานึ่ง พี่สาวคนที่สองนึ่งนะคะ
มีอะไรอัปเดตไหม ยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย
นี่แม่กำลังจะกินปลานึ่งนะคะ
แต่ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะ
พอดี
โอเค ยังไงก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะพี่
<laughs>
ยูทูบเบอร์
ถ้าเกิด
จ้า
ยูทูบ
มีขึ้นมา จบตายยกแกงแน่
แม่กินข้าวสักทีเดียว
มาดูพ่อดีกว่า
ใจเลยค่ะแม่จ๋า
พ่ออ้ำแล้ว
พี่ดีนี่แค่นี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวมันก็จะไปนั่งแทนแม่นะคะ เพราะแม่อิ่มแล้วนะคะ
ใครร้องไห้อ่ะ
อ้ามโอ้โห เก่งจังเลย พ่อกินคำใหญ่ด้วย
ล้างมือ ล้างมือก่อน
เย้ แม่หันมาชูสองนิ้วกัน เออ สวยจังเลย
ถ้าพี่เปิดใจให้ถา
แม่มาล้างมือนะคะ
พี่จะได้รับความรักที่ดีที่สุด เท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะให้พี่ได้
กินเสร็จแม่ก็ล้างมือเพราะว่าแม่ใช้มือ
ให้โอกาสถาได้ไหมคะ
<laughs> แม่ใช้มือ จกปลา <laughs>
ผมแค่สงสัยว่ายุให้ผมแตกหักกับพ่อหวังดีตรงไหน เราแค่จะ
เออดูผมงมาข้างหลังแม่โด่งๆ
นอน
<laughs> นอนตื่นมาก็กินข้าว
ไหน
หลังจากกลับจากโรงพยาบาลก็นอน
รักเหรอ
อ้ายพ่ออิ่มแล้ว พ่ออิ่มแล้ว
ผม
พ่อมียาหลังอาหารด้วยนะ
มากินแทนพ่อ
<laughs>
กินแทนแม่
พ่อมียาหลังอาหารอย่าลืมนะจ๊ะ
กินแทนแม่
อะอย่าลืมยาหลังอาหารนะคะ <laughs> ไม่เป็นไร อ้าวข้าวผัดปูพี่จิมไม่กินเหรอ
เขากินกันหมดแล้ว
เดี๋ยวผูกใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้ แม่กินพรุ่งนี้เช้าได้เนาะ เดี๋ยวมันจะกินข้าวกับปลานึ่ง แม่มาตรงนี้แล้วนะคะ
อิ่มแล้ว
แม่มานั่งตรงเก้าอี้ประจำแล้วนะคะ หันมาหน่อยหันมาหน่อยเอ้ยเย่ <laughs> พ่อกินอิ่มแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมันจะไปกินข้าวด้วยเหมือนกัน สวัสดีค่ะ พ่อกินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวพ่อก็จะรอครึ่งชั่วโมงกินยานะคะ ยาหลังอาหาร วันนี้ไปหาหมอมาพ่อได้ยามาเป็นถุงเบ้อเร่อเลยค่ะ เพราะว่าหมอนัดอีก3 เดือนข้างหน้านู่น <laughs> เอ๊ะวันนี้พ่อทำ2 นิ้ว พ่อชู2 นิ้วยัง ไหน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 อุ้ยอุ้ยปกเด่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้างไว้ก่อน โอ้ยหล่อเดี๋ยวดิ อร่อยไหมจ๊ะข้าวผัดปู พี่จิ๋มก็ทำฉีกปลาทูเห็นไหม
มันคนละรสชาติ
จ้ะ พ่อกิน อันนี้ไหม
สวัสดีครับ
เปลือกอะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะ
ไม่กินแล้วใช่ไหม
พบกันวันนี้ค่ะ วันพุธที่ 19 กรกฎาคม 2566 ค่ะ
วันนี้สสขั้วรัฐบาลเก่าผนึกเสียงกับสวและเข้าบังคับการประชุมกีดทางเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์โหวตเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีรอบสองขณะที่นายพิธากล่าวอำลาสภาหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องของกกตที่ขอให้วินิจฉัยว่าสมาชิกภาพการเป็นสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลต้องสิ้นสุดลงหรือไม่จากกรณีการถือครองหุ้นสื่อไอทีวีไว้พิจารณาพร้อมกับมีมติเสียงข้างมาก6-2 เสียงสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสนับตั้งแต่วันนี้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยชี้ขาดโดยศาลรัฐธรรมนูญได้ส่งเอกสารคำสั่งไปยังรัฐสภาและประธานรัฐสภาแจ้งว่าเหลือสมาชิกที่ปฏิบัติหน้าที่ได้จำนวน 748 คน หลังได้รับเอกสารจากศาลรัฐธรรมนูญนายพิธาได้ลุกขึ้นกล่าวกลางห้องประชุมว่ายินดีปฏิบัติตามคำสั่งศาลและขออำลาประธานและสมาชิกทุกคนพร้อมฝากเพื่อนสมาชิกใช้รัฐสภาดูแลประชาชนซึ่งเมื่อนายพิธาพูดจบสมาชิกต่างปรบมือให้กำลังใจ
ร้องไห้กันนะ
บางคนถึงกับร่ำไห้
ผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมนะครับและถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทางถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับขอบคุณมากครับท่านประธาน ครับ
อะไร มันไม่มีระบบแล้ว จะสร้างไม่ให้ใครมาดูแล
ขอบคุณคุณพิธามากครับ
และถึงแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสแต่นายพิธายังสามารถถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีได้ เนื่องจากนายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องเป็นสสแต่ในการประชุมรัฐสภาวันนี้ก็ต้องจบลงโดยไม่มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี เนื่องจากมีข้อโต้แย้งว่าการประชุมเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา 8 พรรคที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลได้เสนอชื่อนายพิธาให้ที่ประชุมลงมติเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว และไม่ผ่านความเห็นชอบไปแล้ว ดังนั้นจะเสนอชื่อนายพิธาเข้ามาอีกไม่ได้ เพราะจะขัดข้อบังคับการประชุมข้อที่ 41 ที่กำหนดไว้ว่าญัตติใดถูกตีตกไปแล้วจะนำมาพิจารณาอีกในสมัยประชุมเดียวกันไม่ได้
การตีความเนี่ยของการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเป็นญัตติ ซึ่งตามข้อบังคับข้อที่ 41 เนี่ยตกไปแล้วนำกลับมาพิจารณาอีกไม่ได้
ครับ
เว้นแต่ว่ามีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
ครับ ขอบคุณครับที่เตือนผมพอดีนะครับตอนนี้
ก็ได้ย้ำอยู่มันไม่มีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนครับ
ก็
กรุณาฟังเพื่อนสมาชิกฝั่งเราด้วยนะครับ
ครับ
ความเป็นประชาธิปไตยต้องเคารพ
คุณ มาพอแล้วนะครับพอแล้ว
สิทธิ และการแสดงออกซึ่งกันและกันนะครับ
และถ้าตีการให้ความเห็นชอบเป็นญัตติ เดี๋ยวผมจะอภิปรายว่ามันทำให้รัฐธรรมนูญได้รับผลกระทบกระเทือน และถ้าใครยังยืนยันตามนี้ ต้องบอกด้วยว่าถ้ามีผลกระทบกระเทือนให้บันทึกไว้ด้วยว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
นี้ที่ประชุมใช้เวลาในการอภิปรายนานกว่า 8 ชั่วโมงนะครับจึงลงมติในข้อถกเถียงดังกล่าว ปรากฏว่าเสียงข้างมากเห็นว่าการเสนอชื่อบุคคลให้รัฐสภาพิจารณาเป็นนายกรัฐมนตรีถือเป็นญัตติ ดังนั้นเมื่อญัตติดังกล่าวถูกตีตกไปแล้วจะเสนอชื่อซ้ำอีกไม่ได้ ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ที่ลงมตินี้คือเสียงของสวและสสจากพรรคร่วมรัฐบาลเดิมทำให้การประชุมต้องจบลง และจะกำหนดวันประชุมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีอีกครั้งในสัปดาห์หน้า ด้านแกนนำพรรคก้าวไกลพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าผลการลงมติวันนี้ไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมาย ซึ่งหลังจากนี้จะหารือถึงทิศทางการทำงานของพรรคก่อนจะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการต่อไป ขณะเดียวกันเตรียมจะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความข้อบังคับการประชุมข้อที่ 41 เพราะเห็นว่าญัตติการเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ญัตติทั่วไป ดังนั้นการยกข้อบังคับการประชุมดังกล่าวมาอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญ ด้านนายอภิสารวานิชผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประเมินครับว่าหากสามารถจัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้ภายในเดือนสิงหาคมนี้ คาดว่าการส่งออกของไทยจะติดลบ 1.2% แต่หากยืดเยื้อเกินกว่านี้คาดว่าจะหดตัวมากถึง
พ่อกำลังเอากล้วยใส่ถ้วยจ้า
2.5% ด้านนายเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
เดี๋ยวพ่อก็จะกินยาแล้ว